เอาไปแล้วเสียเสียมีฝีมือฝีดาบเอา เอาของแท้เอ๊ะไปหาเองเอ๊ะโอ้ เอา เอานั่นเสือจัดความหมานี่ปลาหมึก คาราเบล ครับสวัสดีครับนัดบ้านเฮานะครับมื้อนี้นัดจะพามาพี่น้องมาสู่ป่านะครับมื้อนี้ก็สวยแล้วนะครับนี่ตะเวนนะครับสวยครับ เดี๋ยวนัดจะพาพี่น้องมาสู่ป่านี่ครับได้ขี่รถมาฮอด แล้วก็ติดตั้งเครื่องเสร็จแล้วครับเมื่อกี้นะครับตอนนี้กำลังสูบนะครับ เพิ่งสูบไปบ้างได้สองสามนาทีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าสระนี่นะครับเหมาเพื่อนนะครับ ราคา สามร้อยบาทนะครับ ว่าจะมีป่าคุ้มบ่นะครับ นะครับ อ่าโอ้มีงัวมีควายพร้อมครับเอานี่ ครับ กะสามร้อยบาทนะครับ มันเป็น สระที่ที่เชื่อมอยู่กับห้องนะครับ นี่ก็มีย่างคำให้นะตัวนี้ไปก็จะเป็นห้องนะครับ ในห้อง อันแม่นะครับ แม่กำลังกินกินข้าวอยู่นะครับ อันนี้พ่อนะครับนี่พ่อพ่อใหญ่สมนะครับ แต่ว่าสระอันนี้มันมันก็ ค้นเสร็จน้าแล้วก็จะมีควายมาลงนะครับมีควายมาลง ครับอ่าเดี๋ยวมาติดตามรอลุ้นนะครับ มื้อนี้เรามากับ นักจับปลานะครับ สมาชิกใหม่สองคนนะครับ มีนายเสือ ครับกับนายโซฟานะครับ อ่าโอเคครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเมืองนะครับ ถ้าเมืองตอนจับปลานะครับว่าสถานีจะมีป่าหลายเลยหน่อยเท่าไหร่นะครับเหมาสามร้อยนะครับ เดี๋ยวมาติดตามรุ่นกันครับ อ่ะครับนะครับ หลังจากน้ำบกไปยังน้อยนะครับก็ บ่ทันเห็นปลาปานใดนะครับ แต่ว่าก็มีบ่อนแหน่จักหน่อยอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามตอนที่น้ำบกกันนะครับ ว่าจะมีปลาหลายบ่นะครับ เฮ้ย ว้าว เฮ้ย อ่าเขาก็มาพอกับอีปุยนะครับ ที่จับปลาอย่างเดียวนี่นี่มึงจับมึงสะอย่างเดียวไปแล้วบุญไปแล้ว โอเคครับพิกัดนะครับพิกัดอยู่สระแม่สอนนะครับ บ้านนาดนะครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ สระนี่มาเหมาเพิ่นสามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามว่าจะคุ้มบ่ครับนะครับ มีป่าบ่นะครับ หลังจากที่สูบมาได้ชั่วโมงครึ่งนะครับเหลืออีกประมาณจักชั่วโมงนึงก็สิประมาณได้เก็บป่านะครับน้ำบกพอดี นะครับเดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ เพราะว่าสระตัวนี้มันติดข้างๆมันเป็นให้น้าแล้วก็ติดกับห้องนะครับห้องห้องเขามาน้านี่แหละครับ อาจจะมีป่าเพราะได้เก็บอยู่อยู่นะครับ มาติดตามมาจะคุ้มราคาบ่นะครับโอเคครับผม ครับ ใกล้สิบกแน่แล้วนะครับในยินเสียงจะเสียงสูบน้ำนะครับ อ๋อเมนูตอนเที่ยงเฮ็ดหยังกินครับยายเมนูตอนเที่ยงเขาน่ะ
อันปลาพันบวกก็เลย ตำบักหุ่งขนมเส้นก่อน
อ๋อ
ก่อน
ว่าสิตำบักหุ่งกับปลาบ่ทันบกนะครับเดี๋ยวว่า เผาป่าแต่บ่รู้ว่ามีป่าบ่นะครับ มองเผาเขาอยู่เดินหมดละ นะครับ เอ้ยยกเอาเอาเอาไอ้ฟ้า นี่นี่นี่ จับนั่นละเออพอได้อยู่นั่น เออใช่ขอเนี่ยของเขาไว้โอ้ ไม่ แบบใหญ่เด้ ไอ้อันนี้อะไรฟ้าไฟเร็วเออโยนไปเลยกรอบกรอบกรอบพันพันเลยกรอบกรอบกัน
ครับ
โอ้ใส่ อ่าของแท้ของแท้ เอาเลยเสือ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 แม่แม่ เสือ เอาเสือฟ้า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  เอ๊ะ ไงวะไงวะ โอ้เฮ้ยฟ้า จัดเลย เอา เดี๋ยวมันเนาะ
ผมเป็นไงครับ
นี่เรากูหาน้ำปลาเมื่อกี้ อยู่น้ำนี่แหละปลาละ
ครับแบบปลาเนี่ย
เดี๋ยวเขา โอ้ อีพอบ่
พอแล้ว
วันนี้พอด้วยนะ เมื่อกี้เขาเตะมาเตะมาเนี่ยละมันปลาอยู่ตัวนึงอยู่นี่ละ ปลาเปียวเอียน นั่นไงล่ะ เตะขึ้นมาเนี่ยละ นี่เลยนี่เลย จับจับนี่โซ่เลยเอาเอาเอาโอ้ยไอ้ฟ้าฟ้า โอ้ยังยัง โหดมันให้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันเหนียวอีกลูกใจเย็น ต้องหากันให้ให้เสือมันจะมีเย็นอยู่ดิ มันน้ำมาขึ้นบ่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันตอนในโจมมาตาราง มันต้องไปอย่างสั้น เดี๋ยวแล้ว เอา พอครับเอา นี่ใส่บ้างเนาะหมานวะ นี่ใส่โอเค เอาใส่หุ่นหุ่นใส่ของน้ำแม่ฟ้าหุ่น เอาหลุดมือบอกเอาเอาเรียบร้อย เรียบร้อยโปรเจกต์ เอาโหไปยังเดี๋ยว น้ำมันบกก่อนโอเคครับ ใส่นะเสียงเนาะ แพ้หมานหมาน มีวะหาเนาะ หมักไงน่ะ เอาไปแล้วเสีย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 เดี๋ยวงอขึ้นมาขึ้นมายังเสียอยู่นี่อยู่นี่ คุบยังไงไปแล้วโอ
อุ้ย้
ยผมมีฝีมือฝีดาบ
ไม่เห็นตัวมันน้ำคุณนะ
เดี๋ยวกระบอกแล้วละเดี๋ยวกระบอกแล้วแป๊บนึง
ว่ามันไหนแล้ว
เอาโอ้ยไงไงไงไปดิตัวนี้ จัดเลยจัดเลย บกละบกละกำลังไปอ่ะ
กดมาในรุ่นนี้ แมน
เออ
ครับครับ
เดี๋ยวเล่นวะ
ก็ลองตะเกียง ครับผมละ เอ้า
แมนบ่แมนบ่มันตีนกูบ่
บอยครับ
อ๋อแม่นี่แม่นี่แม่นี่ไอ้เสือเอ้ยเอ้ย โอ้แต่ไงไงอยู่อยู่บ่ ค่อยๆหาค่อยๆหาค่อยๆหามึง กูว่าเอาถุงมือออกนะมันจะจับมันจะหูซึกเวลาเขาต่ำปลาน่ะ
ครับผมขอถอดเด้อ
ถอดก็ได้ไปยังค่อยๆย่างเอา
ว้าว
อ้าวไม่รุ่นไหนไหนโซ่ด้วย ไงมาตัวนี้ เฮ้ยจัดจัดเอา จัดเลยนะ
ครับครับ
เอาเอาไม่เสียเสียเสีย พอไงบ่เอาเอาจับเลยเอา ของแท้ เอาเอาของเขา มันนี่หมานเลยวันวันวันหมานเลยมันนี่ ปลาคอไงมันเขาเละมันมันโดดมาพี่สามสี่ตัวเลยเพราะถ้าได้เตะเตะดิมันน้ำในฟ้าบ่ แม่ในฟ้าหน่อยดิแม่ นี่เจอเอ้าดูสุดเด็ด <laughs> สุดเด็ด นี่ โอเคโอเค
งงงอ่ะรุ่นนี้
โอ้ถือว่าใส่โอเคเนาะอ๋อเดี๋ยวเสือเสือแล้วไปหาเอง จัดจัดจัดลูก <laughs> โอ้เสือเสือ ไงเฮ้ยเอาดูเลย ใส่ของมันเขาเลย อีรอบไง
ครับมันมันมีแบบว่าไงอยู่ดีครับ
มีมีมันออกมาจากที่ห้องนั่นดีที่มันออกมาจากทางนี่เมีย
เอ้ยอยู่หันน่ะ
มันมันอยู่แถวๆนี้นะครับ
แมน อยู่ในดีละหรือเบิ้งพระยายสมยืนนี่ละ
พอได้แล้ว
แต่
เลี้ยงครับ
โอ้ปะเคียงบอก เอาพระยายสมยังยงหลังนะ ขี่พุดพูดอยู่นี่ เอามือนู้นฟ้า
มันมือเดียวเรื่องเดียวเนี่ย
ว่ามันมันลงห้อยบอก เดี๋ยวมือมือมือกู ปากคอไอ้แยมเนี่ยนี่นั่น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 อยู่ดากเลยฟ้าซอยนั่นอยู่หัวกะโหลกอะไรที่เขาละ นั่นเอาลงมา บ่อยู่บ่อยู่เดี๋ยวมันต้องเอาน้ำออกอีกนี่นี่
ครับได้แบบนี้
เฮ้ ใส่นะเจ้าเนาะ ใส่ไหน
หามาโกนตัวนี้น่ะ
โอ้ยเดี๋ยวมันจะมีอยู่ในฟ้ามันมีสามสี่ตัวนะ นี่ใส่โอเคโอเค ไปหมานหมาน อยู่นี่ละนี่โซฟานี่ละน้ำดาข้างหลังนะหามันเนี่ย ปลาเทียบอยู่หุ่นนี้นะฟ้านะฟ้าอยู่ข้างหลังหุ่นน่ะตัวนึงไปหามันหนึ่ง
โอ้มาเนี่ย
เอาไม่เอาก้อนก็ได้อย่าเพิ่งขวดขีดตมมาทมมามาคักเด้อ เออเออเออค่อยๆย้ำมึง ค่อยๆย้ำมึง
เมื่อกี้ผมจะจับมันได้แล้ว
เอ๊ ไงตัวไง จัดจัดจัด
อยู่ข้างหัว ข้างหัว
เดี๋ยว น้ำไม่สมดู
ไป
ว่าตัวใหญ่เถอะ
ลงไป
หัวลงไปเสีย
โอ้ยใหญ่บ่ใหญ่ใหญ่บ่ใหญ่บ่
โอ้ โอ้ของเทียของเทียของเทียหาไปไหนฟ้า
ได้สิมัน
เรียมาเนาะ
ว้า
โอ้โอ้
วเต็ม
ปลาของเทียวะคอ ปลาได้ฟ้าของเทียหนู ใส่รอบไปใส่รอบไป ใส่ถุงเลย โอ้เอา ของแท้ป่ะ
ใหญ่คือ
มีวะมีวะมันออกมาเนี่ยสามสี่ตัวนี้มันน่ะ ต้องมีอยู่ในละหามขี้ตมมีละ
ผมมาเดียวหลายอยู่ครับ
เปียน้ำมันเสียบ้านหาอยู่
ครับคอยไม่แต่คอยไม่
อ๋อวันนี้น้ำจะไหลกับคืนนั่นละในฟ้าโอ้ในฟ้าอีกแล้ว ของแท้นะครูว่าแล้วไปแล้วไอ้เสือ นี่ เอ้า เรื่องไหนล่ะใส่ล่ะ เวียนในฟ้ากองดากนี่ ไอ้เสือเอาเนาะ
โอ้ใส่หอมแม่
โอ้โหของเดียวเอาของแง่แง่ไปมันมันมัน มีอีกมันมีอีกเหรอ ต้องหาหาดีๆ เอาเอาเฮ็ดยังล่ะแต่มันเนาะ นั่นนั่นไอ้ฟ้า อันนี้ไอ้ฟ้านั่นละคุบไปเงี้ย บ่ทันหรอไหมไหม หาหลังมันก่อนค่อยๆหา เออโอเคไปดูนะเสือมึงดู มันอยู่ในนี่ละหลายตัวอยู่ในนี่ เราตั้งมาอีกสามสี่หาตัวหามั้งเนี่ย
อุ้ยอุ้ยกูขับเหยียบปักมือผม
ค่อยๆค่อยๆนี่ยังล่ะนี่
ปากกันเนี้ย
โมแมนดอกปลาเสียมตัวนะ
น่ะ
โอ้ย นั่นเสียม ในฟ้านี่ แต่มีอยู่มีอยู่ หางนี่เด้อมันเขาห้อยตีนแล้วกูว่า แม่นบ่แม่นแล้วบ่ หัวกะโหลกกันอีก
หาไปไฟเลย
มันอยู่ในขีดตุ่มเนี้ยน้ำห้อยตีนเงายางเคยไป นั่นได้แล้วอันตัวหนึ่งเอ้ยเห็นอยู่นั่น
นี่ตัวแรกนะครับ
ตัวแรกนี่โอ้นั่นโอ้โหได้เสีย อ่า
ปลาคอใหญ่มาก
เฮ้ยเฮ้ยแม่นี่ดิพี่พี่พี่งมมาหน่อยเนื้อเยอะยุ่งซื้อมือหน่อย
แม่ไหน ได้แล้ว
หนีอยู่นี่ละ โอ้หาเอาขวดเดี๋ยวคู่ภาษาบอกด้วยนี่ นั่นมีมีข้างหลังพี่ ไปมา
ครับ
ปลาขาวบ่
นั่นนั่น
มันแม่นนะที่ยังปลาคอน้องกินน่ะ
พี่ครับผมหนีบด้วย
นั่นแม่นี่ดิบ่แม่นตัวนี้บ่แม่นตัวนี้ในไฟเห็นตัวใหญ่กว่านี้ ตัวใหญ่กว่านี้รุ่นแขนพุ่นน่ะ
เอาตัวตัวหน้าเขาเขาจับได้ที่หรอครับ
บ่แม่นบ่แม่นอีกตัวนึง
ตัวโลน่ะ
โอ้ไปหาหัวกะโหลกดู
หาอย่างเดียว
นี่ตัวใหญ่ที่สุดในพระราชวังนี่เจอซิว ขาวนี่ นะพ่อ
มือเดียวมันก็ชนะ
แม่นแล้วบอก แม่นแล้วบอกเลย ผม
บ่แม่นกับบ่ได้แล้วรุ่นนี้
ไม่ เดี๋ยวเอาแน่เด้อ หยิบใส่กล่องดู <laughs> นี่มันต้องรุ่นนี้นะฟ้านี่แม่นอีหลีนี่ตัวนี้ละ โอ้เอ้ย นี่เอามึงคนจับด้วยเอาไปแล้วรถฟ้าน้ำมันเลย เอ้ ใส่ผู้จับนะโอ้ ว่ามันป่าไงกว่าคนด้วย ว่ามันไงกว่าคนเดี๋ยวเขาจะไปเก็บซุ้มเก่าลงมาได้นะนั่นมันอาจจะเสี่ยงอยู่นะมึงสิก็
หมานหมานหมาน
ครับตรงนี้ดีครับ
มี ลองมึงดูลองมึงได้ไหมดูมีปลาดุกบ่
เอ้ยไปยัง
ไม่บ่ท่านนี่เห็นเห็นปลาดุกจะจะโตดินี่ ซานี่นะ เออมันมันมันหนักนะฟ้าคิดดู
อุ้ย
มีบ่ มีเอียนบ่มีเอียนบ่
กูบังดูมาไปมียัน
ปลาไหลนะ โอ้นี่นะพวกในฟ้าบ่ท่านใส่สะอยู่นี่เห็นมั้ยนี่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 เลยถ้าได้แตะถ้าได้แตะอยู่นี่ กวดมึงนู้นฟ้า ติดตัวมึงนู้น ไม่ออก นี่นะนี่นำนะ ใส่ใส่ดึงออกได้ไหม นี่ได้ปะ เออโอ้นั่นเจอแล้วเห็นปลาเค็งมัน อะไรนะฟ้าตัวนึง นี่ปลาเค็งอยู่มือนี่เอ้านั่นว่าแล้วน้ำมันฟ้าอีหลี นะฟ้ามันมีมันมันมันมีปลาดุกความมันมีปลาดุกความระวังระวังอันนี้ปลาดุกความสองตัวสามตัว ไหนเสือแม่ถุงมือน่ะ นี่เจอจัดความหมานนี่ปลาหมึกถุงมือนะ <laughs> อีคมไปใส่อยู่นี่ เออเอาเอาเอาไปใส่ก้อนเอาไปใส่ก้อนนี่อีกตัวนึงอยู่นี่อีกตัวนึงปลาดุกอยู่นี่ โอ้ยจับปลาสองมือละนั่นปลาดุกกำกำแห้ง
เพราะมันตีตาผม
บ่
มันตีขี้ตุ่มใส่ตาผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาไปไว้ก่อนไปเอาไปไว้ก่อนค่อยจับอีก
อันนี้
ปลาดุกว่าแล้วอยู่ส่วนนี้มะเนาะนะฟ้า ว่าท่านได้ปลาดุกตัวเนาะ ไอ้ฟ้าจกของเขาดูนั่นนี่นี่หางมันน่ะอยู่มือในฟ้านี่หางมันน่ะดูตัวมันนี่ นี่นั่น นั่นละแม่นเลยปลาดุกปลาดุก
ตายังไงครับ มันจะมาตอดมึงผมบอก
โอ้ยจะไปไกลขนาดไหนเสียดู
เสียมาดูเสียไม่ตอดมึงกูดิ
เสียมาดู อย่าโคตรไกลอย่าโคตรไกลไอ้ฟ้าสี่จุดมันนู้ตัวเมื่อกี้น่ะ เอ้ยนั่นคิดตัวมันนี่นี่นี่เห็นหางมันฮะน่ะหางเอ้ยมีมันมันหลายตัว
นี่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  เออ เสียขอดู ฮะเอาดูจับเอาดูจับเอาดู
เฮ้ยเอ้า มีอีกมีอีกนะฟ้าอยู่ที่เอามือนั่นนั่นนั่นเออนั่นนั่นนั่น
อันนี้ปลาคอครับ
เอาคอตัวไหนจับเลยจับเลย โอ้หมานว่ะ
โคตรมันนะดุน
นี่คนกาไปก่อนคนเท่นะ มันเกิดเลเวลเลยซุ่มนี่ มีอีกบ่ มีอีกบ่อยู่หัน ซอยอย่างนี้บ่ โอ้ตัวใหญ่บ่ นี่
โอ้ยนี่นี่ โอ้ย หามึงยังไม่อยาก
เกินคาราเบล <laughs> โอ้บอกคอใหญ่คอใหญ่ตีนตัวนั้นดิ
ไม่ใช่พ่อตา โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นเด้ อ๋อแล้วไง เห็นแล้ว นี่ ธรรมดานี่ไงนี่ข้างหน้าคนจำครับเอาโอเค เอาไปใช้ลองน้ำนี่ มันจะนั่น จะตายตายไว้เอ้ามีมีมีตัวใหญ่อีกแล้วตัวใหญ่มาอีกแล้ว มันค่อยๆบืนมาเรื่อยดิ โอ้มันค่อยบืนมาเรื่อยมานะฟ้าแม่มานะฟ้า ซับสไครต์นะครับแล้ว